แล้วก็ทำการ ปล่อยนะครับ เพื่อเช็ค เทปน้ำหยดนั่นเองนะครับตอนนี้เรา ปล่อยระบบน้ำนะครับก็ประมาณสิบนาทีนะครับเพื่อเช็คระบบน้ำสังเกตน้ำกำลัง ฟุดเฟดฟุดเฟดเนี่ยครับกำลังพุ่งนะครับ ก็เช็คดูว่าตรงไหนอ่าตันตรงไหนแตกนะฮะแล้วก็ การวางระบบน้ำ อ่าคดเคี้ยวไหมต้องอยู่กลางร่องกลางแปลงเราก็มาจัดกันตอนนี้ถือว่าเป็นการจัดอ่า ระเบียบของแถวนะฮะของเทปน้ำหยดเพื่อเราจะคุมพลาสติกที่ อยู่ข้างๆนะเตี้ยไล่มานะครับเป็นสเต็ปนะครับวันนี้เกษตร สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้เกษตรกล้วยๆอยู่แปลงแตงกวาแปลงในนาของเกษตรกล้วยๆนะครับ ตอนนี้วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ เราจะเป็นวันประเดิมในการปลูกเป็นวันแรกนะครับตอนนี้ก็ถือว่าทำการเทสระบบน้ำนะครับ แล้วก็การคุมพลาสติกคุมดินนะฮะ พร้อม การคุม อ่า อะไร จัดระเบียบ ความเรียบร้อยของแปลงนะครับผม ก็ถือว่าตอนนี้นะครับ เกษตรกล้วยได้เดินระบบน้ำเราจะมาคุยถึงเรื่องระบบก่อนนะครับก่อนที่เราจะทำการ คุมพลาสติกคุมดินนะฮะ เราต้อง เดินน้ำหยดเดินระบบน้ำระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับวันนี้เกษตรกล้วยก็มาเทสระบบน้ำระบบไฟนะครับ โดยระบบน้ำ เกษตรจะใช้เกษตรกล้วยจะใช้น้ำจากบ่อนะครับเป็นบ่อพักขนาดห้าคูณห้าเมตรนะครับตรงนี้ครับลึกประมาณ อ่าเมตรยี่สิบนะครับ เป็นบ่อน้ำซึมนะครับ ตอนนี้ก็ทำการดูดไปแล้วสิบนาทีนะครับเพื่อทำการเลี้ยงนะฮะแปลง ก่อนการหยอดเม็ดนะครับ มาพูดถึงนะครับ วันนี้ก็มีพี่น้อง อ่าเพื่อนร่วม เกษตร ปลูกแตงด้วยกันนะครับจาก สวน สวนอะไรนะ อ่าสวนเกษตรรักมักม่วนนะครับ ก็มาช่วยในการ อ่าคุมพลาสติกคุมดินด้วยนะครับ พร้อมกับภรรยานะครับ ตอนนี้กำลังทำการคุมพลาสติกคุมดินอ่ะเกษตรกล้วยก็จะพูดถึงเรื่องราวการ เตรียมแปลงก่อนการหยอดเม็ดนะครับวันนี้ก็เพื่อให้ท่านผู้ชม ที่เป็นเกษตรกรน้องใหม่ในการปลูกแตงนะครับมา เรียนรู้พร้อมๆกันทำให้ ไป อ่าไป เป็น step step นะครับสำหรับพี่น้องที่ทำการ ปลูกแตงนี่ครับเป็นวาล์ว main ที่เราส่งจากปั๊มน้ำที่ดีเมื่อกี้นะครับ เนี่ยเป็นวาล์ว main หนึ่งนิ้วนะครับของเกษตรกล้วยครับ อ่ามีวาล์วปิดเปิดนะครับ ก็จะทำ main ไปสองทิศนะครับวาล์วนู้นที่ไปทางนู้นก็มาจาก บ่อใหญ่อีกบ่อหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เราปิดใช้จะใช้บ่อเล็กก่อนแล้วก็ปิดวาล์ว ตัวใหญ่นี้ไว้ก่อนนะครับ จะใช้วาล์วตัวเล็กคือปั๊มเมื่อกี้ที่ท่านชมได้เห็นทางหน้านะครับแล้วก็ทำการ ปล่อยนะครับ เพื่อเช็ค เทปน้ำหยดนั่นเองนะครับตอนนี้เรา ปล่อยระบบน้ำนะครับก็ประมาณสิบนาทีนะครับเพื่อเช็คระบบน้ำสังเกตน้ำกำลัง ฟุดเฟดฟุดเฟดเนี่ยครับกำลังพุ่งนะครับ ก็เช็คดูว่าตรงไหนอ่าตันตรงไหนแตกนะฮะแล้วก็ การวางระบบน้ำอ่าคดเคี้ยวไหมต้องอยู่กลางร่องกลางแปลงเราก็มาจัดกันตอนนี้ถือว่าเป็นการจัดอ่า ระเบียบของแถวนะฮะของเทปน้ำหยดเพื่อเราจะคุมพลาสติกที่ อยู่ข้างๆนะเตี้ยไล่มานะครับเป็น step นะครับวันนี้เกษตรกล้วยๆกำลังเช็คระบบอ่าเทปน้ำหยดอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างอย่างจุดนี้นะครับก็ถือว่าอ่าเดินเช็คตั้งแต่หัวแถวนะฮะ ไปกลางเลยครับผม ไปตรงกลางนะตรงไหนที่ท่อ อ่าพน้ำหยดคดมาไม่เดินไม่ตรงกลางเราก็ไปขยับนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการจัดแต่งนะครับให้ แถวของแปลงของเรานั้นตรงเหมือนเหมือนกันนะครับผม นะครับแปลงนี้เป็นแปลงในนาเป็นดินเหนียวค่อนข้างจะทำยากนะครับ ดินค่อนข้างจะแหแข็งเมื่อแห้งนะครับ ถ้าเปียกก็จะเหนียวนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะทำยากนะครับ ไถว่าประมาณห้าหกรอบเลยนะครับ หนึ่งร่องผ่านไปนะถือว่าเรียบร้อยนะดูร่องที่สองนะครับ อ่าเราก็ตรวจเช็ค ตั้งแต่หัวแปลงถึงหางแปลงเลยครับ ว่าตรงไหน อ่าหยดน้ำ ไม่ตรงนะครับอย่างนี้ครับ ก็ต้องจัดเทปน้ำหยดใหม่นะครับ เทปน้ำหยดใหม่ให้อยู่กลางร่องกลางแถวนั่นเองนะ เพื่อที่จะ เราจะคุมพลาสติกได้ตรงนะครับ อ่าคุมพลาสติกได้ตรงนะครับก็จัดระเบียบสังคมกันก่อน อ่ะก่อนที่จะคุมพลาสติกคุมดินนะฮะ แล้วก็น้ำที่เราหยดนั้นก็ จะ พร้อมในการปลูกนะฮะ เกษตรกรก็จะเช็คตั้งแต่หัวแปลง กลางแปลงนี่เป็นส่วนกลางของ แปลงเกษตรกล้วยจะทำร่องน้ำไว้ครับ เป็นอุโมงค์ร่องน้ำไว้ครับเพื่อกรณีที่ฝนตกน้ำขังจะได้ระบายตรงกลางแปลงนะครับจะเห็น อ่าเป็นอุโมงค์ดำๆนะครับทึบๆนะครับกรณีที่มีฝนตกน้ำท่วมก็จะระบายตรงหัวแปลงและกลางแปลง และท้ายแปลงนู่นนะครับผมก็จะพาไปดูกัน อันนี้ก็ถือว่า ตรวจเช็คความพร้อมก่อนที่จะคุมพลาสติกคุมดินครับ แล้วที่สำคัญนะครับเราก็ต้องเช็คแรงดันนะครับแรงดันเมื่อกี้ตรงกลางแปลงแล้วนะครับ มา ท้ายแปลงว่าแรงดันของเทปน้ำหยดเราเนี่ยครับ ตึงพอไหมพอที่น้ำจะหยดหาไหมแต่ถ้าแรงดันไม่พอนะครับการจ่ายน้ำก็ต้องเพิ่ม เพิ่มแรงดันให้สูงขึ้นเพื่อให้แรงดัน อ่าของท่อทั้งหัวสายกลางสาย และปลายสายเท่ากันนะครับอันนี้ถือปลายปลายสายละ อ่าเท่ากันนะครับ โอเคผ่าน แจ้แจ้ขยับตรงนั้นหน่อย ขยับตรงแจ้เข้ามานี้หน่อย ดึงเทปน้ำหยดหน่อย โอเค นี่ครับก็ถือว่าเป็นการ โอเค มาเลย นี่ครับเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการคุมพลาสติกคุมดินนะครับอันนี้สาวแจ้ก็ นำทีมในการ คุมพลาสติกคุมดินนะฮะ ก็เป็นไปเป็น step ครับการทำงานต้องทำเป็น step ครับว่าเราจะข้ามขั้นตอนไม่ได้นะครับมันจะเกิดข้อผิดพลาดแล้วเราจะแก้ยากนะครับแก้ไขยากนะครับเมื่อเกษตรกล้วยได้เช็คนะครับ อ่าระบบเทปน้ำหยดได้ อ่าทุกเส้นทุกแปลงแล้วทุกแถวแล้วนะครับ เป็นแนวเส้นตรงและไม่มีการรั่วไม่มีการแตกไม่มีการตันนะครับ อ่า นี่ครับ ทีมงานสาวแกงก็ถือจอบนำหน้านะครับเป็นยังไงบ้างสาวแจ้ วันนี้
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยนะครับก็ทำงานกัน
จ้าบนเข้าอีกจ้า
อ่า นะครับก็ นี่ครับตึงเป๊ะเลยครับเหมือน ทาครีมหน้าเด้งนะครับการคุมพลาสติกของสาวแจ้ก็ถือว่าอ่าค่อนข้าง
เจ๊จ้า
อ่า professional แล้วนะครับก็คือทำติดต่อมาหลายแปลงนะครับอันนี้สามารถ ทำคนเดียวได้ครับนี่ก็ดูเทคนิค ให้ท่านชมดูวิธีการอ่า อ่า คุมพลาสติกคุมดินครับก็ขุดหลุมนะฮะใต้พลาสติกคุมคุมดินนิดนึงนะครับแล้วก็เอาดินมากลบนะครับเพื่อจะเป็นการล็อก นะนี่ มีการตบดินให้แน่นสักนิดนึงเพื่อเป็นการล็อก พลาสติกคลุมดินนะครับให้มีความแน่นนะครับไม่ไม่คายแล้วทำให้พลาสติกคลุมดินนั้นไม่เหี่ยวนะครับก็คือทำให้ตึงนะครับสวยงามแล้วก็ลมไม่ตีนะครับอันนี้ช่วงนี้เราจะคุมกันห่างๆก่อนระยะก็อยู่ที่สองเมตรนะครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บ อ่าเก็บ เก็บระยะกันอีกทีนึงก็คือจะคุมนะฮะสองเมตรนะครับอย่างท่านผู้ชมเห็นที่สาวแจ้เดินผ่านนะครับเราจะเก็บ อีกอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะคุมอีกทีหนึ่งแต่นี้เราจะคุมคร่าวๆไปก่อนนะครับนะ เนี่ยพอถึงจุดที่สองครับก็ใช้ เท้าเหยียบไว้นะครับให้เทปน้ำหยดอยู่ตรงกลางแล้วก็ใช้จอบขุดด้านล่างนะครับแล้วก็ทำการกลบไปนะครับ นะครับเราก็ได้ center ของ อ่าการคุมดินนะครับอันนี้ฝั่งนู้นนะครับ ก็คุมหน้าคุมตาท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยรู้จักครับแต่เขาเป็นอ่า ยูทูบเบอร์ชื่อดังอีกหนึ่งท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้รายงานตัวหน่อยครับวันนี้
สวัสดีกับสวัสดี เอฟ ซี เกษตรกล้วยๆ สวัสดี เอฟ ซี ประเทศไทยที่อยู่ภาคใต้ภาคเหนือ สวัสดี
<laughs>
เอฟ ซี ที่อยู่ฝั่งลาว
อ่า
นะครับ ที่ท่านที่สนใจจะทำเกษตร
ครับ
สวัสดีท่านที่ยัง ไม่สนใจที่จะทำเกษตรนะครับก็
เดี๋ยวเอาท่านชื่ออะไรนะครับ
สวัสดี อ่าอะไรนะครับ
<laughs> ท่านชื่ออะไรนะ
อ๋อผมเกษตรรักมังม่วนครับ
โอ้นี่แหละครับอันนี้เป็นสไตล์ของเกษตรรักมักม่วนครับก็มีสไตล์ของเขากับก็คือสนุกไว้ก่อนครับเรื่องเกษตรค่อยตามมาทีหลัง <laughs> อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ อยู่กับเขาแล้วไม่เครียดครับแต่ปวดหัวครับ <laughs> ไม่เครียดครับแต่ปวดหัวปวดหัวครับอันนี้ครับก็
ใครอยาก ใครอยากมีความสุขให้กดไปดูที่ช่อง YouTube บ่าวรักมักม่วน
อ่านะครับ
เกษตรรักมักม่วนนะคะ
เกษตรรักมักม่วนนะครับก็เป็นการทำเกษตรแบบสไตล์ของเกษตรรักมักม่วนก็ทำไปสนุกไปนะครับ เรื่องเสร็จหรือไม่เสร็จนี่ก็เป็นเรื่องรองนะครับขอสนุกไว้ก่อนครับ
ตอนนี้แตงโตแล้ว
จะเสร็จช้าเร็ว อ่า
สวยแตงสวยแล้วค่ะ
อืมนี่ครับก็เป็นสไตล์เกษตรรักวันนี้มีความรู้สึกไงครับมาช่วยแปลงเกษตรกล้วยๆวันนี้มาลงแขกกัน
ก่อนออกมา ก็ อากาศเย็นสบายดีครับ
ก็เปิดหมวกก็ได้นะพอดีแปลงเกษตรกล้วยจะล่มละแดดล่มลมตกละ
อ๋อไม่ไม่ไม่เดี๋ยว แสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์มันจะ
อ๋อ ยู วี เหรอ
เดือดจ้า พอดีลุยแดดลุยฝนมาหน้า ไม่ได้เรื่องเลย
โอ้โห อันนี้เขาก็เป็นลูกครึ่งโอป้าโอป้านะครับก็หัวเขาจะเป็นสีออกส้มๆหน่อย
ครับก ราบสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ ต่างประเทศด้วยนะที่ไปทำงาน
อีส
ที่ต่างประเทศนะครับ
อ่า
เดี๋ยวถ้าท่านสนใจจะกลับมาทำเกษตรนะครับ
ครับเป็นไงบ้างวันนี้มา คุมแปลง เพื่อจะทำเตรียมการหยอดเม็ดเย็นนี้ครับ
อ่าครับมันเริ่มจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นแล้ว
อ่าเริ่มจะเป็นแล้วคือเริ่มเข้าใจแล้วก็จะง่ายขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
โอ้แปลงแรกเป็นยังไงบ้าง
แปลงแรกนี่คือสุดๆครับ
อ่าแปลงของตัวเอง สุดๆเลยใช่ไหม
ครับ
อ่าตอนนี้ก็
เราไม่รู้เทคนิค
ครับผมตอนนี้
แต่ตอนนี้เทคนิค มาแล้ว
มาแล้วนะครับอ่ะนี่ก็มี
บางทีเราก็จะรู้เพราะถ้าเราไม่รู้เราจะเราจะบอกว่ามันยาก
มันยากใช่ก็
แต่ลองทำไปทำมามันจะเรียนรู้ไปเอง
ก็ ก็คือลงอะไรนะ
ลงมือทำ
คือคำตอบนะครับเกษตร
ลงมือทำคือคำตอบ
อ่านี่เป็น สโลแกนที่เกษตรรักมักม่วนหันมาทำเกษตรก็คือลงมือทำคือคำตอบนั่นเองนะครับวันนี้นี่แหละครับก็ เอฟ ซี นั้นคนนู้นสวยๆอยู่ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็น แม่บ้านของเกษตรรักมักม่วนนะครับใส่หมวกสีขาวเสื้อสีขาวนั่นโอ้นะครับวันนี้ก็ทำการจัดสายจัดระเบียบสังคมของแปลงของสายนะครับ ให้ตรงให้เป็นระเบียบถูกต้องนะครับ เทคนิคพวกนี้นะครับ
คือแม่บ้านผมเนี่ยเขาจะชอบมาทำของคนอื่นไงของตัวเองเขาไม่ทำ
<laughs> อันนี้เป็นการเหน็บแม่บ้านนิดๆครับ <laughs> ก็ถือว่าเทคนิคพวกนี้นะครับเราทำละเอียดหรือ ปราณีตนะครับผลงานที่ออกมามันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนแรกก็ดูเหมือนจะหยาบๆนะครับแต่ทำไปทำมาการเก็บงานนะครับมันก็มีการเก็บตามแบบนี้ครับ ก็ทำให้การ รูปรูปลักษณ์ของงานมันก็จะดีขึ้นนะครับนี่ครับมองแล้วก็ค่อนข้างจะเหมือนเรื่องง่ายๆเนาะ ง่ายมากเลยนะครับ
กล้วยๆค่ะ
กล้วยๆนะสาวแจ้บอกกล้วยๆนะครับมาดูผลงานที่สาวแจ้เป็นคน ขึงพลาสติกคลุมดินเนี่ย เมื่อเช้านี้ เองทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณสิบร่องเนี่ยครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยครับทั้งหมดเลยสิบร่อง ก็ไอสองแปลงที่ผ่านมาเกษตรรักมักม่วนและ สีภรรยาก็ได้มาช่วยเดี๋ยวจะมีครอบครัวอีกสวนแตงของ บ้านสวนบุญยืนมาก็จะมาอีกสมทบอีกหนึ่ง หนึ่งทีมงานนะกำลังเดินทางมานะครับก็จะมาช่วยกันคุมพลาสติกคุมดินแล้วก็มาหยอดเม็ดกันนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับที่ เรื่องงามยามดีที่เราจะได้มาทำการหยอดเม็ดนะครับในแปลงเกษตรกล้วยๆในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับเป็นปีมังกรปีมะโรงนะครับ ก็ทีมงาน มืออาชีพนะครับอย่างเสียเบียนะครับ ที่เก็บแตงเสร็จแล้วเมื่อเช้าก็จะมานะครับ ทีมงานของเกษตรรักมักม่วนนะครับก็กำลังทยอยมาอีกนะครับผมก็เกษตรรักถือว่าได้กี่วันแล้วนะครับตอนนี้แปลงของท่าน
เดี๋ยว แปลงของผมน่าจะสิบ สิบ
สิบวันพอดี
สิบสิบเอ็ด
สอง
อ่า
สิบเอ็ดสิบสองแหละ
ครับผม
ครับ
อ่า
สองวัน
แล้วก็น่าจะประมาณใกล้ๆสิ้นเดือนน่ะน่าจะลงอีก
อ่าของแปลงเกษตรรักก็จะลงอีกประมาณใกล้ๆสิ้นเดือนครับเพราะว่า ทีมงานอ่าปลูกแตง ในทีมงานนี้เขาก็จะทยอยปลูกกันเป็นสเต็ปนะครับช่วยๆกันทำไปนะครับก็ไม่ทำแปลงใหญ่ครับทำแปลงเล็กๆนะครับหมุนเวียนกันไปนะครับทำให้ อ่าเราจะมีผลผลิตนะครับ ร่วมกันเป็นเป็นทีมเป็นทีมนะครับก็ มีเทคนิคอะไรเราก็อย่ามาปรึกษากันนะครับวันนี้อ่ะเรื่องราวการเตรียมดินการปลูกแตงก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับง่ายๆสไตล์เกษตรกล้วยๆนะครับมาแชร์มาแบ่งปันกันมาแล้วนะครับนู่นมาแล้วครับ นะ มาแล้วครับกำลังจะจอดรถกับเป็นทีมงานของบ้านสวนบุญยืนนะครับของเสียเบียร์เจโอ วันนี้เก็บแตงไปก็มีดที่สามนะครับ เท่าไหร่ครับ อ่าร้อยห้าสิบกิโลนะครับอ่า มาแล้วดีกว่าไม่มานะมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ทีมงานของสวนบ้านบ้านสวนบุญยืนเนาะ
ยืนครับสวัสดีครับ
อ่าเสียเบียร์ อ้าวมาแล้วมาแล้วครับ มายังเหลือให้สองแปลงเดี๋ยวเสียเบียร์เหมาเองสองแถวเนี่ย อ่า
โอ้สบาย
นะครับตอนนี้ถือว่ามาลงแขกร่วมด้วยช่วยกัน นะนะครับในสามสวนสามแปลงนี่นะครับ เดี๋ยวก็จะมีแปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับ เข้ามาอยู่นะครับ ตอนนี้กำลัง ขุดบ่อน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยว ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นนะครับในทีมงาน นะครับ ก็ถ้าว่าวันนี้นะครับ ช่วงเย็นนี้เราก็จะมีการหยอดเม็ดกันนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนการหยอดเม็ดเกษตรกล้วยๆจะลงให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันอีกครั้งนะครับ
ใกล้กว่านี้เจ๊
เอาเราลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อน เกษตรกล้วยๆพร้อมกันนะ
อ่ะ
อ่า อ่าแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้เรื่องราวกัน
ก็ขอกราบลาแขกผู้มีเกียรติที่
ฮะ
อยู่ต่างประเทศนะครับที่กำลังทำงาน
เอา
หรือว่าท่านทำงานอยู่ หรือว่าท่านเลิกงานแล้ว
ครับ
หรือว่าท่านกำลังทานข้าวอยู่ก็ลาไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ กับ
แล้วพบกับรายการ
เกษตรกล้วยๆ
เอามามาไม่พร้อมเกษตรกล้วยๆแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับโอ้ แหม่ เนาะเจ้านี่ ขอให้ทุกคนทำงานมีความสุขและสนุกกับการทำงาน และประสบผลสำเร็จในการปลูกแตง และอาชีพอื่นๆด้วยนะครับแล้วเจอกับเกษตรกล้วยในคลิปต่อไปขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ